สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามารู้จักการคูณทศนิยมกันค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับจะทำได้โดยใช้วิธีการเดียวกันกับการคูณจำนวนนับกับจำนวนนับ โดยอาจใช้การกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักแล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งค่ะ จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันค่ะ จำนวนนับ คูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลออกมาเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง จำนวนนับคูณกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลออกมาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง จำนวนนับคูณกับทศนิยม 3 ตำแหน่ง ผลออกมาเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ และอีกแบบนะคะก็คือการคูณทศนิยมกับทศนิยมค่ะเด็กๆ สามารถหาโดยวิธี เขียนในรูปของเศษส่วน หาผลคูณแล้วเขียนในรูปทศนิยมกับ ทศนิยมหรือแบบตั้งคูณก็ได้นะคะ จากนั้น ให้นำจำนวนตำแหน่ง เท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมมาคูณกันค่ะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่งจะเป็น 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 2 ตำแหน่งจะเป็น 3 ตำแหน่ง ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่งคูณกับ 3 ตำแหน่งก็จะเป็น 5 ตำแหน่งนะคะ เด็กๆ เรามาดูวิธีการคิดกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ เป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยแบบวิธีกระจายค่ะ ข้อแรกคือ 5 คูณ 1.9 ค่ะ การเขียนในรูปกระจายของเรานะคะ ก็คือ 5 คูณ 1.9 เป็นจำนวนนับนะคะ ก็จะได้ 1.9 บวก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  1.9 ตามจำนวนนับของเราเลยค่ะ จำนวนนับคือ 5 นะคะ 1.9 ก็จะกระจายบวกกันออกมา 5 ครั้ง ในวิธีการคิดนะคะ ให้เด็กๆบวกทศนิยมไปก่อนทีละหลัก บวกเฉพาะทศนิยม 9 บวก 9 คือ 18 บวกมาอีก 9 คือ 27 บวกมาอีก 9 36 บวกมาอีก 9 คือ 45 ค่ะ 45 ใส่หลักหน่วยคือ 5 นับไว้ 4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำจำนวนเต็มบวกกันค่ะ จำนวนเต็มของเราคือ 1 บวกกันอยู่ 5 ครั้งก็จะเป็น 5 กับตัวทดอีก 4 ก็จะเป็น 9.5 ฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้คือ 9.5 ค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมเอ่ยข้อนี้ เรามาดูแบบที่ 2 กันนะคะ เป็นการคูณในรูปของแบบเศษส่วนค่ะ 2.63 คูณกับ 12 ค่ะ 2.63 คูณ 12 นะคะ 2.63 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ฉะนั้นเขียนออกมาเราก็จะได้ส่วนเป็น 100 2 คือจำนวนเต็มกับอีก 63 คูณ 12 ค่ะ การคูณทศนิยมนะคะ ให้คูณบนคูณบนล่างคูณล่าง หรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ เรามาตั้งคูณกันข้างนอกเลยนะคะเด็กๆ 263 คูณ 12 2 ตัวแรกคูณทีละตัวค่ะ จะได้เป็น 2 คูณ 3 คือ 6 2 คูณ 6 12 ใส่ 2 นับไว้ 1 2 คูณ 2 คือ 4 กับอีก 1 คือ 5 จากนั้นคูณหลัก 10 ของเราคือ 1 ค่ะ 1 คูณทีละตัว หลัก 10 ใส่ 0 ไว้ก่อน 1 คูณกับอะไรได้เท่ากับจำนวนนั้นเป็น 3 1 คูณ 6 ก็เป็น 6 1 คูณ 2 เป็น 2 จากนั้นนำมาบวกกันค่ะเด็กๆ เป็น 6 เป็น 5 นับ 1 เป็น 3 เราคุณครูจะใส่คำตอบไปเลยนะคะ ส่วนของเราก็คือ 100 คำตอบที่เราคูณได้จากกระดาษคดข้างๆคือ 3,156 เรามาดูวิธีการนับตำแหน่งนะคะ เด็กๆสังเกตดู 100 มี 0 2 ตัว นับ 1 นับ 2 เป็นจุด ฉะนั้นทศนิยมที่เราได้ก็จะเป็น 2 ตำแหน่งตามหลักที่คูณค่ะ คือ 31.56 ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 31.56 เวลาอ่านทศนิยมจะอ่านเรียงตัวไม่อ่านแบบจำนวนเต็มนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเด็กๆ เป็นแบบตั้งคูณค่ะ ให้เด็กๆ คูณแบบตั้งคูณ คุณครูจะให้เด็กๆเอาจุดออกก่อน 7.12 คูณ 486 ก็จะเป็น 712 คูณ 486 เด็กๆดูนะคะ ตัวคูณมี 3 จำนวน ผลลัพธ์เราจะได้ 3 บรรทัดค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย อันนี้ก็จะเหมือนแบบวิธีคูณธรรมดา หน่วยไม่ต้องเติม0 10เติม0 1ตัว ร้อยเติม0ไป2ตัวค่ะ จากนั้นเด็กๆคูณธรรมดาค่ะ6คูณ2เป็น12ใส่2นับไว้1 6คูณ1คือ6กับอีก1เป็น7 6คูณ7เป็น42ไม่มีตัวคูณแล้ว ตัวต่อไปค่ะ หลัก10คือ8 8คูณ2 16ใส่6นับไว้1 8คูณ1เป็น8กับอีก1เป็น9 8คูณ7 56ไม่มีตัวคูณแล้ว หลักร้อยของเราค่ะตัวสุดท้าย4คูณ2 8 4คูณ1เป็น4 4คูณ7 28การคูณ เมื่อคูณเสร็จแล้วให้นำทุกจำนวนมาบวกกัน เด็กๆตั้งหลักให้ตรงนะคะ เลขที่คูณออกมา จะได้ถูก หลักจะได้ตรงกัน บวกจากหลักหน่วยก่อน 2 บวกกันกับ 0 ก็จะเป็น 2 7 กับ 6 เป็น 13 ใส่ 3 นับไว้ 1 2บวก8เป็น10 9บวก1เป็น10 10กับ10เป็น20ใส่0นับไว้2ค่ะ6บวก4เป็น10บวกอีก4เป็น14กับอีก2เป็น16ใส่6นับไว้1ค่ะ8บวก5เป็น13กับอีก1เป็น14ใส่4นับไว้1 2บวก1เป็น3เด็กๆมาดูนะคะ เมื่อกี้นี้ ทศนิยมที่คูณของเรา กี่ตำแหน่งเอ่ย 7.12 คือ 2 ตำแหน่งนะคะ ฉะนั้นผลคูณที่คูณออกมา ก็จะเป็น2ตำแหน่ง จะได้ 3 4 6 0 3 2 คูณ2ตำแหน่งก็ต้องนับได้2ตำแหน่งค่ะ 1 2 จุด คำตอบของเราข้อนี้คือ 3,460.32 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมเอ่ย เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ สำหรับข้อต่อไปของเราเป็นการคูณทศนิยมกับทศนิยมค่ะ การคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ วิธีแรกของเรา เป็นการคูณแบบเศษส่วนค่ะ 0.16 คูณ 0.2 ตัวแรก 0.16 1.16 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งส่วนของเราคือ 100 ค่ะ ก็จะเป็น 16 ส่วน 100 คูณ 0.2 คือทศนิยม1ตำแหน่งก็จะเป็น2ส่วน10หลักการคูณ เศษส่วนคูณเศษส่วนนะคะ บนคูณบน บนคือทั้งหมดและล่างคูณล่างค่ะ บนคูณบน 16 คูณ 2 คือ 32 ตัวส่วน 100 คูณกับ 10 ก็จะเป็น 1,000 เติม 0 มาอีก 1 ตัวค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนจุดนะคะ 1 2 3 มี 0 อยู่ 3 ตัว และทศนิยมที่คูณกัน 2 บวกกับ 1 ก็คือ 3 ตำแหน่งค่ะ 1 2 3 นับ 1 นับ 2 ไม่พอเติม 0 และจุด จะได้เป็น 0.032 ข้อนี้ตอบ 0.032 ค่ะ งงไหมคะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นวิธีหาแบบตั้งคูณค่ะ ดูกันนะคะ 0.54 2 ตำแหน่ง บวกกับ 2 ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น 4 ตำแหน่งค่ะ เวลาคูณแบบตั้งคูณนะคะ ให้นำจุดออกก่อน จะเป็น 1,002 คูณกับ 54 ค่ะ มีอยู่ 2 หลักนะคะ ตัวคูณ เติม 0 ไว้ 1 ตัวค่ะ หลัก 10 4 คูณ 2 เป็น 8 0 คูณกับอะไรเป็น 0 0 คูณกับอะไรเป็น 0 4 คูณ 1 เป็น 4 5 คูณ 2 คือ 10 ใส่ 0 นับไว้ 1 0 คูณกับอะไรเป็น 0 กับอีก 1 ก็เป็น 1 0 คูณกับอะไรก็คือ 0 5 คูณกับ 1 ก็คือ 5 นำมาบวกกันค่ะ เป็น 8 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 4 เป็น 5 2 กับ 2 เป็น 4 ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น 5.4108 คำตอบของข้อนี้คือ 5.4108 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ ลองนำกลับไปฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ